สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสิพามาตัดผักแป้นส่งลูกค้าจ้ะพี่น้อง ลูกค้าสั่งผักแป้น3กิโล ลูกค้ายายมองก็สิเป็นลูกค้าเฮ็ดขนมกุยช่ายเนาะ แล้วก็ลูกค้าเฮ็ดผัดไทยจ้ะพี่น้อง อายุผักแป้น2เดือนนี่คือ เขาพร้อมที่สิตัดขายแล้วจ้ะพี่น้อง ยิ่งตัดยิ่งแตกกอเนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่ตัดน่ะเขาก็สิแก่ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เช้านี้ยายมองตัด ลูกค้าสั่ง3กิโลเนาะ ยายมองก็สิตัด3กิโลกว่า เพราะว่าเฮาสิต้องไปเคลียร์แช่น้ำล้างเอาใบสีเหลืองๆใบตายเขาออก สิส่งแต่ใบงามๆให้ลูกค้าได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง พอยายมองตัดออกหนานน้อยๆหนานหนึ่งก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นกอบ่จ้ะเนี่ย ยายมองสิตัดจ้ำแบบนี้เลยเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย แล้วเขาก็สิแตกใหม่เกิดใหม่งามกว่าเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ยายมองเคลียร์ผักแป้นส่งลูกค้าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็สิมาเคลียร์เอาหุ่นเอาหยังออกหม่องนี้ แล้วก็มาหดน้ำ ปุ๋ยที่ยายมองใส่ก็ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมดาที่ยายมองเฮ็ดไว้จ้ะพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ จุลินทรีย์น้ำหมักซาวข้าวธรรมดาเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าผักแป้นเป็นอิหยังที่ปลูกง่ายใหญ่ไว นี่2เดือนกว่าๆหน่อยๆแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายมองต้องฟ้าวตัดออกขาย เขาสิได้ใหญ่ใหม่เนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกค้าสั่งผักแป้น3โลจ้ะ ยายมองขาย3กิโลร้อยจ้ะพี่น้อง งามๆจ้ะ ผักแป้นอายุ2เดือนหน่อยๆนะจ้ะพี่น้อง ยายมองต้องตัด เพราะว่าเขาเลยเวลา ถ้าเลยเวลาตัด ใบเขาสิเริ่มเหลืองจ้ะพี่น้อง เราต้องเคลียร์ตัดออกเนาะ แถมกะเป็นกิโลเลยจ้ะพี่น้อง ยายมองใจดีคัก <laughs>